และในที่สุดวันที่เพื่อนๆรอคอยก็ได้มาถึงสำหรับข่าวสารการหลุดข้อมูลตัวละครใหม่ที่กำลังจะอัปโหลดเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์จีนในเดือนหน้านี้ รายละเอียดตัวละครใหม่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมยังไม่เคยคาดเดามาก่อน และที่สำคัญตัวละครใหม่ตัวนี้จะมีสถานะใหม่ที่มีชื่อว่า Special Burning เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับรู้รายละเอียดตัวละครใหม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไร ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ต้องทายกันหรอกเพราะว่ารูปแม่งออกอย่างชัดเจนเอาเป็นว่าอย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนและก็อย่างที่ต้นคลิปได้พูดเปิดหัวไปเลยนะครับว่าเดี๋ยววันนี้เราเองหรือกระผมเองเนี่ยจะมีรูปหลุดตัวละครใหม่ที่กำลังจะอัปโหลดเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์จีนในเดือนหน้านี้ซึ่งตัวละครใหม่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมยังไม่เคยคาดเดามาก่อนเลยนะในช่วงพักหลังๆนี้ตั้งแต่เจ้าตัวกาโร่อะตอมิกแล้วก็เจ้าตัวฟุบุกิร่างที่สองเข้ามาซึ่งก่อนอดีตชาตินานปีที่แล้วเนี่ยผมเองก็เคยพูดไปแล้วแหละว่าไอ้ตัวเนี้ยอาจจะมาแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นในรูปแบบร่างไหนซึ่งตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าในเร็วๆนี้นั่นก็คือเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนร่างที่สองสำหรับเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนร่างที่สองนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของระดับ SSR บวกและก็เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเหนือความคาดหมายสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวละครระดับต่อๆไปเนี่ยมันก็ต้องออกมาเป็นปีศาจอย่างแน่นอนซึ่งมันก็เป็นไปตามที่คาดเดาไว้แบบเป๊ะๆเนื่องจากก่อนหน้านี้มันเล่นอัพเจ้าตัวฮีโร่มาด้วยกันทั้งหมดสามตัวแบบเต็มๆจุกๆเพราะฉะนั้นได้ถึงคราวของเจ้าตัวปีศาจกันบ้างซึ่งนะตอนนี้ภายในเกมเนี่ยเจ้าตัวละครปีศาจมันมีอยู่แค่สี่ตัวเท่านั้นเองและดูฮีโร่ของเขาสิจัดไปหนึ่งจัดไปสองจัดไปสามจัดไปสี่จัดไปห้าและก็จัดมาหกเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพที่เขาหลุดมาให้เราได้ชมกันสักนิดนึงแล้วกันสำหรับรูปนี้เนี่ยจะขึ้นหัวข้ออย่างชัดเจนเลยว่า New Limited Time Character Awaken Phoenix Man และรายละเอียดเนี่ยเขาจะบอกว่าตัวละครตัวนี้เป็น type Expert ซึ่งอยู่ในแฟชั่นหรือว่าตัวละครในระดับของปีศาจและ skill ที่เด่นๆของเขาเลยก็จะเป็น Special Burning รวมไปถึงการตายเกิดหรือการฟื้นฟูสำหรับไอ้ Special Burning เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสถานะเผาไหม้ที่รุนแรงมากกว่าเดิมส่วนรูปลักษณ์ตัวละครเนี่ยจะไม่ใช่ร่างในมังงะร่างนี้อย่างแน่นอนเพราะตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนณปัจจุบันตอนนี้เขาอิงตามในอนิเมะเท่านั้นถ้าหากเจ้าตัวละครตัวนี้มาเป็นในรูปแบบของร่างที่สองเนี่ยรูปร่างที่เป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจแบบนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ออกมาให้เราได้รับชมแต่ไม่แน่ภายในอนาคตถ้าหากอนิเมะมันอัพเป็นซีซั่นสามซีซั่นสี่เนี่ยตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็จะกลายมาเป็นระดับ ยู อาร์ ในอนาคตข้างหน้าก็เป็นได้หรือไม่ก็อาจจะกลายไปเป็นระดับอื่นๆอย่างเช่น SSSR บวกบวกอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปแต่ส่วนตัวจากใจผมเองก็อยากให้ร่างครึ่งคนครึ่งปีศาจอันนี้เนี่ยเข้ามาในตัวเกมนะเพราะดูจากรูปในมังงะคือแบบว่ามันเท่ มากๆเลยคุณผู้ชม และเดี๋ยวผมเองก็กลัวว่าเพื่อนๆจะไม่เชื่อว่าไอ้เจ้าตัวฟีนิกซ์แมนเนี่ยจะกลายมาเป็นตัวละครตัวต่อไปหรือไม่ เพราะฉะนั้นก็จัดรูปนี้ไปยืนยันกระแทกหน้าอีกสักหนึ่งรูปก็แล้วกันนะ ซึ่งรูปแบบหรือรูปร่างของเจ้าตัวฟีนิกซ์แมนร่างที่สองก็จะเป็นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม
Okay.
รายละเอียดต่างๆของเขาคือเหมือนเดิมแบบเป๊ะๆ ถ้าให้เทียบกับในเกมคือสีต่างๆแม่งเหมือนเดิมทั้งหมดเลย เพียงแค่เพิ่มตัวบวกเข้ามาพร้อมกับเปลี่ยนท่ายืน ตัวละครตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวใหม่ทันทีเลยในอนาคตข้างหน้า โอ้โหคือแบบ เกมมันหากินง่ายมากนะทุกวันนี้จะทำตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกทั้งที ให้มันเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าเดิมสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนท่าบินแล้วก็เปลี่ยนเป็นร่าง เอส เอส อาร์ บวก อารมณ์แม่งมาเหมือนกับอะตอมิกร่างที่สองเลย ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นรูปร่างมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมากมาย แต่ไอ้ฟีนิกซ์แมนเนี่ยมันเป็นปีศาจควรจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมมาหน่อยก็ได้นะ แต่ถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงในอนิเมะก็ยังคงเป็นร่างนี้อยู่นะ เพราะตอนไปช่วยกาโร่ที่โดนไอ้ปู่บอมกับปู่ซิลแฟงลุมกระทืบเนี่ยมันก็ยังใช้ร่างนี้ไปบินช่วย เพราะฉะนั้นในตัวเกม One Punch Man The Strongest ก็อาจจะอิงต้นฉบับตามเดิมไว้ก่อน ส่วนรูปภาพโปรโมทแบบนี้ก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่ามันเป็นรูปภาพโปรโมทในเรื่องของการเปิดกาชา
Okay.
และจากเท่าที่ผมดูเนี่ยคือมันน่าเชื่อถือมากๆ แต่อาจจะยังไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนื่องจากเวลาณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคนจีนที่เป็น วี ไอ พี ที่อยู่ในกลุ่มทีมงานของคนจีนเนี่ยเขายังไม่ได้ออกมายืนยันว่าตัวละครฟีนิกซ์แมนตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกตัวต่อไปในเดือนหน้า เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นรูปนี้ หรือว่ารูปนี้ก็เชื่อสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อนแล้วกันยังไม่ต้องไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้ แต่ถ้าหากรายละเอียด skill การโจมตีมันหลุดออกมาเมื่อไหร่ อันนั้นคือมาแน่นอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยก็ลืมขอบคุณเลยนะครับว่ารูปภาพรูปนี้เนี่ยได้มาจากช่อง
Okay.
Wifter ที วี นะ ซึ่งไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่าสำหรับคนคนนี้เนี่ยก็ติดตามช่องผมอยู่ยังไงก็ thank you for uh, Poster Phoenix Man Awaken อารมณ์ประมาณนั้นละกันนะบางทีผมเองภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยเป๊ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผมพูดอะไรผิดก็สามารถคอมเมนต์เตือนกันได้นะจ๊ะและเดี๋ยวเราลองมาคาดเดากันดูมั่วๆก่อนไหมว่ารายละเอียด skill ของตัวละคร Phoenix Man ร่าง เอส เอส อาร์ บวกจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็จะเป็นในเรื่องของการโจมตีปกติ
Okay.
ผมคิดว่าเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มสถานะติดเผาไหม้มาให้กับการโจมตีทั่วไปหรือการโจมตีปกติของมันก็เป็นได้นะ ในส่วนนี้ก็ลองเดากันมั่วๆดูก่อน ส่วน ulti ของนกไฟฟีนิกซ์แมนจากเดิมมันจะโจมตีศัตรูเป็นแนวนอนซึ่งมันจะโดนด้านหลังก่อนถ้าผมจะไม่ผิดนะจำนวน สาม ครั้ง damage ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์และการโจมตีของเขาเนี่ยจะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะเผาไหม้จำนวน สอง รอบ damage ของการติดเผาไหม้เนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น damage ต่อเนื่อง แต่พอมันมากลายเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวก แล้วมีข้อความเกริ่นไว้เล็กๆน้อยๆว่า Special Burning ผมคิดว่าการโจมตีแล้วติดเผาไหม้เนี่ยน่าจะยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่อาจจะดีขึ้นกว่าเดิม เพราะตอนนี้ทีม meta core ใหม่เนี่ยมันเป็น core ของโล่อมตะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบ Special Burning หรือเผาไหม้แบบรุนแรงเนี่ยอาจจะมีการแบบติดเผาไหม้ไปปุ๊บแล้วลดสถานะโล่อมตะการนับถอยหลังลงสักหนึ่งอันถึงสองอัน หรือถ้าเผลอๆมันออกมาแบบฉีกแนวเลยกลายเป็นตัวฮิวเลือดทั้งทีมของทีมปีศาจอันนี้ก็น่าสนใจอยู่พอสมควรเพราะในเรื่องอนิเมะของเขาเนี่ยยังไม่ค่อยมีการโจมตีหรือท่าต่อสู้อะไรออกมาเลยส่วนใหญ่จะมีแต่การช่วยเหลือของเจ้าตัวกาโร่ซะมากกว่าเพราะฉะนั้นอันนี้ผมเองก็ขอเดาฉีกว่าอาจจะกลายเป็นตัว support แล้วมีสถานะเผาไหม้เออก็เป็นได้นะคุณผู้ชมหรือว่าการเดาครั้งนี้ก็คือการเดาสุ่มมั่วๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากมายนะขอย้ำไว้เรื่อยๆเลยว่าเป็นการเดาสุ่มมั่วๆส่วน skill ติดตัวก็น่าจะมีการตายเกิดใหม่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้การตายเกิดเนี่ยสัมพันธ์กับคออมตะของเจ้าตัวเกริวกันชูปมากขึ้นเนื่องจากตอนนี้คออมตะของเกริวกันชูปเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้กับเจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่สองเพราะเวลาไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็กร่างสองมันตายแล้วทรุดนอนลงไปเนี่ยคอโล่อมตะตัวนี้มันก็ยังทำงานอยู่แล้วมันก็สามารถเสียโล่อมตะตัวนั้นไปแบบฟรีๆได้เลยโดยที่ไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็กไม่ได้ทำหาอะไรเลยแล้วก็สถานะตายเกิดของมันเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานเลยนะแต่พอมาเป็นนกไฟฟีนิกซ์แมนร่างที่สองเวลามันตายลงนอนกับพื้นคออมตะอาจจะยังไม่ขึ้นกับตัวมันก็เป็นได้เพื่อให้ skill ติดตัวการตายเกิดของมันเนี่ยได้ทำงานครบก่อนหลังจาก skill ตายเกิดทำงานครบแล้วโล่อมตะค่อยมาขึ้นที่หลังเอออันนี้ก็น่าสนใจนะคุณผู้ชมถ้าหากว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนก็จะกลายเป็นตัวแท้งที่ดีที่สุดใน meta ของคอกิริวกันชูประดับ SSR บวกไปเลยนะส่วน skill ที่สี่หรือ skill ระดับ SSR บวกของเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนเนี่ยในส่วนนี้ผมเองก็คาดเดาได้ยากว่ะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนเพราะร่างที่หนึ่งมันก็มีจุดเด่นแค่สองอย่างอย่างแรกก็คือการติดเผาไหม้อย่างที่สองก็มีการตายเกิดเพราะฉะนั้น skill ระดับ SSR บวกของเขาเนี่ยอาจจะมีลูกเล่นมามากขึ้นกว่าเดิมเกี่ยวกับการฟื้นฟูคออมตะได้หรือไม่นี่ก็ต้องรอลุ้นกันนะเนื่องจากตอนนี้นี่คืออะตอมิกกับกาโร่เขามาแรงมากๆในเรื่องของการทำลายคออมตะและคอใหม่ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องรออีกกี่เดือนแต่ถ้าให้เดาเนี่ยเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนตัวนี้เนี่ยไม่น่าจะมาเป็นคอใหม่อย่างแน่นอนเพราะถ้าเกิดจะมีคอ
Okay.
meta ใหม่เนี่ยมันต้องกลายไปอยู่ในฝั่งของฮีโร่นะซึ่งถ้ามันเป็นปีศาจแล้วดันมีคอใหม่เหมือนกับเกริวนี่ก็คือแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะเอาเป็นว่าเพื่อนๆลองทายเล่นๆกันดูไหมว่าไอ้เจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนระดับ SSR บวกตัวนี้จะมีรายละเอียด skill อะไรบ้างลองคอมเมนต์กันมาดูสนุกๆโดยที่ไม่ต้องจริงจังถ้าหากใครจริงจังซีเรียสก็แนะนำให้ไปดูช่องอื่นเพราะช่องของผมนั้นมีแต่ข้อมูลมั่วๆไม่ต้องมาเชื่อถืออะไรมากมายก็ได้นะฮะเอาเป็นว่าสรุปโดยรวมคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับรูปภาพหลุดตัวละครใหม่ของเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนระดับ
Okay.
SSR บวกที่มันจะมีโอกาสเข้ามาในเดือนหน้านี้สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายละเอียด skill ของเขารวมไปถึงการโจมตีเนี่ยยังไม่มีหลุดออกมาถ้าหากว่ามันมีหลุดออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปมาบอกต่อให้กับเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยได้รับทราบกันอย่างแน่นอนและถ้าหากใครมีความคิดเห็นอะไรใดๆอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้สามารถพูดคุยได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันหากว่าผมตอบช้าหรือกดหัวใจกดไลค์ช้าก็ไม่ต้องสงสัยนะพอดีช่วงนี้เนี่ยผมเองไม่ค่อยว่างยังไงก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยและที่สำคัญก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน